คุณผู้หญิงเบอร์ 2 โดยอาริตา บทที่ 49 ทิสาอยากจะร้องไห้ แต่เขากล้ำกลืนน้ำตาเอาไว้ โกรธตัวเองอย่างหนักที่กลายเป็นคนอ่อนแอ เขาไม่กล้าจะมองหน้าทวิปิยาอีกเลย คำพูดของหล่อนบอกความเชื่อมั่นอย่างลึกซึ้ง ต่อสิ่งที่เรียกว่าความรักเกมนี้ทิสายอมรับว่าเขาพ่ายแพ้ยับเยิน เมื่อพายุสงบลง ถนนพอจะเอารถคืบคลานกันไปได้ ก็ตกค่ำวันต่อมา วันที่รถหลายคันทยอยกันแล่นออกจากที่นี่ หน่วยงานกู้ภัยเปิดไฟบนหลังคารถเอาไว้ตลอดเวลา มีคนตาย ทิสารู้ว่าเขาโชคดีที่เขาไม่ตาย แต่หากตาย เขารำพึงต่อเรวันจัดให้เขานอนเหยียดยาวสบายๆในท้ายรถของเขาเอง เรวันยังทิ้งรถตัวเองเอาไว้ และจะย้อนกลับมาเอาวันหลัง แม้ทวิปิยาจะบอกว่าหล่อนสามารถขับไปเองได้ เขาก็ห่วง ถนนยังลื่น บางตอนยังมีต้นไม้ตกหล่นขวางถนนต้องขับรถอ้อมไป เจ้าหน้าที่เดินมาเตือนเรื่องเส้นทางอีกครั้ง และดูจนแน่ใจว่าสภาพรถก็ดีและทิสาก็ไม่ได้เจ็บหนักจนต้องส่งตัวเข้าไปรักษาด่วน ทิสายิ้มระโหยให้กับเจ้าหน้าที่ เมื่อทุกคนลับตาไป ทิสาก็คิดเรื่องตัวเองได้อีก หากตายเสียคงไม่ต้องมาเห็นสิ่งที่กำลังตำตาตอนนี้ ภาพที่เขาถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลัง เรวันนั่งขับ มีทวิปิยานั่งคู่ ต่างระมัดระวังคอยบอกทาง สองคนทำเหมือนไม่มีเขาเลยทิสาหลับตาลงนั่งซึม เขาจะรักใครได้อีกหรือเปล่าหนอ คงไม่ จะไม่ขอรักใครอีกแล้ว เขาจะรอ ก็เพราะมั่นใจว่าเรวันย่อมจะทิ้งขว้างทวิปิยา อาจจะเป็นความคิดโง่ๆ แต่ก็เอาเถิด เขาจะไม่สนใจว่าหล่อนจะเวอร์จิ้นหรือไม่ เพราะสิ่งนั้นไม่สำคัญ ขอแค่ให้รู้ว่าหัวใจของเขาไม่เคยผันแปร เขาไม่ได้หลับ แค่หลับตานิ่งๆ ตราบจนถึงบ้าน โสภาพันธ์หน้าเริดออกมารับ มีพเยียปราดตามติดออกมา สตีฟ เป็นไงบ้างลูก เธอกอดเขาเอาไว้ เขาซบหน้าลงกับบ่าเธอ รู้สึกตัวเองเหมือนกลับเป็นเด็กผู้ชายเล็กๆคนหนึ่ง โสภาพันธ์มองเลยไปยังเรวันและพอจะเข้าใจ ขอบใจคุณเรที่ตามไป ไม่อย่างนั้นคงจะทุลักทุเลกันกว่านี้ เขาไม่ได้ไปช่วยผม ทิสาบอกกับแม่ เสียงของเขาบาดเข้าไปในหัวใจของทวิปิยา ที่รับรู้ว่าเรื่องนี้ทิสารับความจริงไม่ได้เลย เขาเบี่ยงตัวเองออกจากบ่าของโสภาพันธ์สบตากับเรวัน ฝ่ายนั้นยิ้มในหน้า ท่าทีมั่นคงองอาจแบบคนที่รู้ว่าตัวเองเป็นต่อ และเป็นผู้ได้เสมอ เขาตามไปเพื่อจะ ทวิปิยาทำสีหน้าตระหนก ทิสาก็เลยมีอาการพูดไม่ออก ถ้ารู้ล่วงหน้าแม่ไม่ให้สตีฟออกไปเลย ลมพายุน่ากลัวมากไม่ใช่หรือ แล้วลูกเป็นอะไรบ้าง มีบาดแผลที่ไหน แม่จะไปโทรนัดหมอเดี๋ยวหมอคงจะมา ทิสาถูกพาเข้ามาในบ้าน แต่เรวันดึงทวิปิยาเอาไว้ พเยียมองมาบ้างเหมือนกัน ขอเวลาปิยาสักครู่ค่ะ เดี๋ยวเข้าไป ภาพจับมือถือแขนนั้นอาจจะเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่นี่ ไม่ใช่การจาบจ้วงถือดีอันหยาบคายอะไรเลย แต่คราวนี้พเยียเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเหมือนไม่ใช่อย่างเดิมๆอีกต่อไป แต่นางบอกไม่ถูกเท่านั้น นางจึงทำกิริยาห่วงหน้าพะวงหลังให้เห็นเห็นกันอยู่ คุณสตีฟนี่ทะเลาะกับคุณเรหรือเปล่า เขาตามไปเพราะเขาหึงปิยา นั่นสิคะ มีอะไรหรือพี่เยียหน้าตาเป็นกังวล เขา ที่สามองพเยียสักพักแล้วจึงเอ่ยเสียงปรา ผมเสียใจ ผมป้องกันน้องไม่ได้ เขาถือโอกาสกับปิยา เขาได้ปิยาแล้ว โถ โสภาพันธ์อุทานเพราะสงสารลูกชาย แต่พเยียเอามือทาบอกตาโพลง เขาข่มเหงเธอหรือคะ เปล่า แล้วไป ป้าดีใจใช่ไหม โธ่ คุณสตีฟจะดีใจได้ไงเรื่องพันนี้นะคะ ไม่ใช่การข่มเหง ปิยาบอกกับผมว่ารักเขา ทำใจนะลูกนะ มานี่ก่อน มานอนพักให้แม่ดูแผล น้องก็เป็นน้องไม่ได้เป็นอื่นไกลที่ไหน ก็รักกันเป็นพี่น้องกันต่อไป แม่รู้ว่าลูกเสียใจ แต่ทำอย่างไรได้ เราจะไปขู่เข็นบังคับใจที่ไม่ได้รักเราเลยสักนิด ให้มารักเราเห็นจะไม่ได้ ถึงจะข่มเหงเอาด้วยกำลังได้ แต่หากไม่ได้ใจก็ไม่จีรังยั่งยืน ผมห่วงน้อง เรอาจจะไม่ได้คุ้มครองปิย่าได้ดีพอ กลับไปเมืองไทยแล้วปิย่าจะย่อยยับ มากมายเหลือเกินปัญหาที่รออยู่ ปิย่าก็เหมือนลูกแกะที่มีแต่เสือร้าย คอยจ้องจะขย้ำเอาทั้งสิ้น สตีฟ ทางพุทธศาสนาเราถือว่าหากจะต้องเผชิญแบบนั้นแปลว่า วิบากกรรมของคนคนนั้นเอง เราทำอะไรไม่ได้ นอกจากเผชิญหน้าเพื่อชดใช้ให้มันหมดไป จะให้ผมรอดูซากย่อยยับของปิยาหรือฮะ ลูกอาจจะกลัวเกินไป อาจจะไม่ใช่ ไม่รู้นะฮะ ผมกลัว เขาทิ้งตัวลงบนฟูกที่นอน ไม้เดินเข้ามา เขาทักถามลูกชายด้วยความห่วงใย เพราะรายงานล่าสุด มีคนตายเพราะพายุนั้นถึง15คนเข้าไปแล้ว ขณะที่ทะเลสาบนั้นถือว่าเป็นหางพายุ ก็ยังมีคนตาย เฉพาะที่ทะเลสาบถึง3คน สตีฟบอกเสียงปลา ผมอยากตายเหมือนกันนะคะพ่อ ไม้ทำหน้างงๆ แกมไปด้วยความตกใจ โสภาพันธ์ส่ายหน้าส่งสัญญาณบอกว่าไม่ควรจะซักถาม แล้วเธอก็มาพูดหลังจากดึงเขาออกมาพ้นแล้ว ลูกอกหัก ทำไม เรวันได้ปิยาแล้ว มิน่าล่ะถึงกับอยากตาย ไม่ต้องพูดกันอีกแล้วนะคะ สงสารลูกมีใจมานาน มีใจก็เท่านั้น เพราะปิยารักเรวัน ทุกคนก็รู้ ยายเจ้าหญิงจุ้นรู้หรือยัง นั่นคือสมญาที่เรียกสุธาทิพย์ ระวังให้ดีนะ จะต้องมาอาละวาดด่าทอกันอีก ผมขี้เกียจจะร้อนหู เขาเรียกท้าวริกาว่านางมารร้าย แล้วสุธาทิพย์เป็นเจ้าหญิงจุ้น เขาถือว่าท้าวริกาให้ท้ายสุธาทิพย์แปลกๆ เป็นการเลี้ยงลูกผิดไป ไม่ชอบท้าวริกา เสน่ห์หยาดเยิ้มของท้าวริกาอาจจะได้ผลสำหรับคนอื่น ยกเว้นเขา คุณไม่ชอบเจ้าหญิงจุ้นหรือ น้องชายฉันอยากให้คุณเป็นพ่อสามีลูกสาวเขาจะแย่ พระเจ้าช่วยด้วย อย่าเลย ทัมมี่น่ารักนะ ไม่น่ารัก ไม่ยืนยัน เด็กอายุเท่านั้นร้ายกาจ รู้มากเกินตัวแล้วทำตัวเละเทะ ออกเดทนับครั้งไม่ถ้วน นอนกับผู้ชายกี่คนแล้วไม่รู้ ไหม ไม่ต้องทำเสียงตกใจแบบนั้น มันเรื่องจริง แต่ว่าในเมื่อแกเป็นคนไทยเต็มตัว ทำไมไม่มีนิสัยดีๆ ฉันก็ยังไม่เคยแน่ใจว่าพ่อของทัมมี่เป็นคนไทย หน้าตาของสุธาทิพย์นั่นเอง แต่ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้มากนัก เพราะหากกระเดียดไปเหมือนฝรั่งก็ค่อนข้างเจือจาง แต่หากนิสัยแบบสาวน้อยฝรั่งแล้วก็ใช่เลย เรื่องสตีฟให้เวลาเขาบ้าง ปิยาไปพลาดท่าพลาดทีได้ไง นั่นสิคะ เดี๋ยวพี่เยียคงจะจับซักฟอกเอง ทำท่าจะลมใส่ ปิยาจะเฉยเมยกับผมไม่ได้แล้วนะ เรื่องของเราตอนนี้เป็นเราแล้ว ผมกับปิยาเราสองคน เขาจับมือของหล่อนเอาไว้แน่น หล่อนหลบตาเขาพึมพำว่า คุณเรไม่ต้องกรุณารับผิดชอบกับปิยาก็ได้ พูดไม่ดีเลย ผมจะไม่รับผิดชอบได้ไง สตีฟจะได้จัดการผมเละ อ๋อ เพราะกลัวพี่สตีฟนี่เอง เปล่า เขาเชยคางหล่อนขึ้นมา ปากนะช่างตัดพ้อเหมือนกัน เพราะผมรักปิย่า อยากจะบอกว่านั่นไม่ใช่เรื่องจะให้ผ่านเลยไป แล้วไม่ใช่การข่มเหงรังแก แต่ผมใจแทบขาดเมื่อรู้ว่าปิย่าไปกับสตีฟ ผมกลัวว่าเขาจะชิงตัดหน้าไปก่อนผม พี่สตีฟไม่มีวันทำแบบนั้น ผมว่าเขาคิดจะทำ ไม่อย่างนั้นจะชวนไปที่ทะเลสาบ2 ต่อ 2หรือ เขาเครียด ปิย่าก็เครียด โดยเฉพาะเรื่องเรียน เราจะไปรีแลกซ์กันเท่านั้นเอง คุณเรก็รู้ว่านิสัยเราไม่ใช่ แล้วปิย่าก็ไม่ได้รักพี่สตีฟด้วย ปิย่านับถือเขามากกว่า ทำไมคุณเรไม่ยอมเข้าใจตรงนี้ ผมจะเข้าใจ ต่อไปนี้จะไม่พยายามมองเขาในแง่นั้น แต่ปิย่ารับปากก่อนสิว่าจะไปอยู่กับผมที่อพาร์ตเมนต์ ไม่เหมาะเลยค่ะ ผมจบปีนี้แล้ว ปิย่าผมจบแล้ว ผมรับผิดชอบปิย่าได้ จบแล้วคุณเรก็ต้องกลับบ้านนี่คะ ก็กลับไปด้วยกัน ปิย่ายังไม่จบเลย ผมรอได้ ผมจะทำงานไปก่อน มีที่ให้ทำงาน เขาอาจจะคาดหวังไว้เลิศหรูนัก แต่ทวิปิยาไม่กล้าเลย หล่อนรู้ว่ามันเหมือนฝัน หล่อนเป็นลูกโป่งที่ถูกอัดเข้าไปด้วยแก๊ส มันโป่งพองและลอยขึ้นสู่ฟ้า แต่จะได้นานแค่ไหนนั้นไม่กล้าจะเดา หล่อนกลัว หล่อนเองก็ยังไม่รู้เลยว่าคุณแม่ของหล่อนจะผิดหวังแค่ไหน ยังจะคุณทับทิมที่จะเย้ยหยันใยภัย บทบาทเกลี้ยกล่อมของท้าวริกา และบทอาละวาดของสุธาทิพย์ แล้วยังจะสุธาอีกคน สุธาที่ชิงชังรังเกียจหล่อนมาแต่แรก ความรู้สึกเดียวกันนี้ของผู้หญิงยังร้ายไม่ได้ถึงครึ่งของสุธาที่มีต่อหล่อน ไปอยู่กับผมก่อนก็พอ จะอื้อฉาวกันไปทั่วเมืองสิคะ ใครจะกล้ามาลือ เขาทำเสียงขึงขัง ใครพูดผมจะตามไปจัดการให้ยับทุกราย เหนื่อยเปล่าๆค่ะ ทำไมไม่รอดูกันไปก่อน นั่นอาจจะเป็นแค่การทดลองว่าเราอยู่ด้วยกันได้ไหม ให้ปิยาทบทวนดูก่อน มันไม่ได้ง่าย เพราะปิยากับคุณเรไม่ได้ตัวเปล่า ต่างมีคนข้างหลังอีกเป็นพรวน ปิยายิ่งกว่าคุณ เพราะปิยาเติบโตมาด้วยบุญคุณที่ยังไม่ได้ทดแทน ก็เหมือนจะมาแปดเปื้อนไปเสียก่อน คุณเรเองก็ยังไม่รู้เลยว่า ทั้งคุณย่า คุณพ่อ คุณแม่คุณจะว่าอย่างไรบ้าง ผมจะบอกไปกับคุณย่าก่อน ท่านเป็นคนใจกว้างมากปิย่า เขากอดหล่อนแล้วจูบหล่อนกลางแจ้งอย่างไม่ขัดเขิน แต่ทวิปิยารู้สึกเหมือนหล่อนจะกลายเป็นผู้หญิง ที่แปดเปื้อนรอยดำสกปรกในเมื่อการจูบกันในที่สาธารณะเช่นนี้มันโล่งโจ้งและท้าทายมากเกินไปสำหรับผู้หญิงคนไทยเช่นหล่อน สำนึกของทวิปิยาไม่เคยจางหายว่าหล่อนเป็นคนไทย และหล่อนก็ช้อนตามองเห็นพะเยียมาจากข้างบน ในความสว่างของแสงไฟที่ถนน ดวงหน้าของพะเยียดูลับล่ออยู่หลังบานหน้าต่าง หล่อนหนักอึ้งที่หัวใจทันที พะเยียจะเข้าใจหรือไม่หนอ และหากทรงศรีรู้ คุณแม่จะผิดหวังไหม ในเมื่อคุณแม่ของหล่อนหวังเอาไว้เสมอ จะยกย่องให้หล่อนเป็นคุณผู้หญิง มีคุณผู้หญิงที่ไหนบ้างเสียตัวก่อนจะได้ผ่านพิธีงดงาม หรือมันจะอยู่ที่จิตใจของเรวันเพียงคนเดียว ที่จะเชิดชูหล่อนให้เป็นคุณผู้หญิงสมดั่งใจของทรงศรีหรือไม่ กลับไปได้แล้วล่ะค่ะคุณเร ปิยาจะเข้าไปข้างใน ไม่ดีเลยมายืนริมถนนแล้วทำกันแบบนี้ แค่จูบเอง เขาพ้อ ไหนอีกทีสิยอดรัก จูบนั่นดูดดื่มเสียเหลือเกิน ทวิปิยาระทดระทวยอยู่ในอ้อมแขนของเขาสักพัก แล้วจึงตัดสินใจผละออก แก้มของหล่อนแดงก่ำ กิริยาสะเทินเอียงอาย แต่หล่อนไม่ได้ปฏิเสธเลยว่า หล่อนได้เป็นสาวเต็มตัวแล้ว มันสมบูรณ์ครบถ้วนที่สุด เขารอจนหล่อนรับตัวเข้าไปแล้วจึงเดินไปตามถนน ค่ำคืนของเมืองที่สัญจรทางเท้าได้ เขารู้สึกเหมือนตัวเองมีภาระความรับผิดชอบเข้ามาเต็มสองแขน และกำลังเป็นสุขอย่างยิ่ง กลับถึงที่พักเขาก็โทรกลับไปที่เมืองไทย โทรหาท่านผู้หญิงเสาวภาคนั่นเอง ผมจะบอกข่าวดีกับคุณย่า แต่สัญญากับผมด้วยนะฮะว่าจะเก็บไว้เป็นความลับระหว่างผมกับคุณย่าสองคนก่อน เสียงท่านหัวเราะอารมณ์ดี ได้งานหรือยังไง ดีกว่านั้นอีกฮะ คือผมมีเมียนะคะคุณย่า เมียผมปิยา ทวิปิยายังไงล่ะฮะ คุณย่ารับเป็นหลานสะใภ้ด้วยนะฮะ คุณผู้หญิงเบอร์ 2 โดยอาริตา บทที่ 50 ท่านผู้หญิงสวภาครับรู้เรื่องจากเรวันแล้ว เธอไม่ได้อิดเขาเลยสักคำตามที่เขาได้คาดหมายเอาไว้ หากเป็นคุณรังรองสิ รับรองได้ว่าเขาเจอดีแน่นอน แต่เขาไม่รู้ว่าเขาทำให้ท่านผู้หญิงนอนไม่หลับ เธอตื่นแต่เช้ามืดและเธอเจอกับลูกชายที่ลงมาเตรียมตัวไปออกกำลังกาย เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น เขาก็ระวังรักษาหุ่นของเขา ไม่ให้อ้วนมากกว่าที่ควรจะเป็น ผู้ชายอายุมากที่ศีรษะจะเถิกล้านเป็นสิ่งที่นายศิวารับได้ แต่การจะให้พุงยื่นออกมาจนก้มลงไม่เห็นเท้าตัวเอง นายศิวารับไม่ได้ และเขาจะออกวิ่งในตอนเช้า โดยนายปานจะขับรถไปส่งแล้วรับกลับเข้ามาในตอน 7 นาฬิกา เพื่ออาบน้ำออกไปทำงาน โชคดีว่าบ้านอยู่ไม่ไกลจากกระทรวงมากนัก การเดินทางประมาณ 45 นาทีก็ยังทันเวลา จะเข้างานโดยไม่น่าเกลียดเลยสักนิดว่าไปสาย นายศิวาเป็นข้าราชการที่ยึดถือหลักปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตรงฉิน ความซื่อสัตย์ยุติธรรม เขาไม่เคยกระทั่งโกงเวลาไปทำงาน แม้ตำแหน่งหน้าที่จะสูงขึ้นและสามารถถืออภิสิทธิ์ได้นานับประการ สิ่งนี้สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบิดาของเขา และเขาหวังจะให้ถ่ายทอดไปยังรุ่นของเรวันอีกด้วย เขาเจอท่านผู้หญิงมารดาลงมาแต่เช้า ด้วยความห่วงใยเขาก็ถามเธอถึงสุขภาพ คุณแม่ไม่สบายหรือครับ เพราะวัย60เศษนี้ มีสิ่งใดห่วงใยได้มากเกินกว่าสุขภาพ เธอปฏิเสธ แม่นอนไม่หลับ ธาตุเป็นอะไรหรือเปล่าครับ รับอาหารที่ย่อยยากไปมั้งครับ พ่อศิวาจะรีบออกไปไหม ก็ไม่รีบครับ ตอนนี้อากาศกลับมาหนาว คนเราติดที่นอนจนไม่อยากจะลุก ผมออกไปวิ่งหาเพื่อนยาก ก็วิ่งไปเลยสิ วิ่งไปให้ถึง ท่านผู้หญิงกระเซ้าแกมหัวเราะ ลูกชายชะงักกึก ทำท่าเหมือนจะตกใจ แล้วก็อึ้งไปก่อนจะค่อยๆเอ่ยถามอย่างไหวตัว คุณแม่ทราบ ก็พอรู้นะ แล้วคุณแม่เคย รับรองได้ไม่เคยบอกแม่รังรอง ขอบพระคุณครับ ระมัดระวังหน่อยแล้วกัน ความลับไม่มีในโลก ผมรู้ตรงนั้นนะสิครับ ถึงระวังอยู่ แล้วทางโน้นก็พูดง่ายไม่ยากอะไรเลยด้วย เพราะว่าไม่ได้ต้องการให้ผมเป็นร่มโพร่มไทรให้เลย ไม่ได้ต้องการมากไปกว่าความเป็นเพื่อน ก็น่าขันนะครับคุณแม่ พอแก่ตัวปูนี้คนข้างตัวเราเป็นเพื่อนไม่ได้เสียทั้งหมด ผมยังต้องการคนอื่นมาเป็นเพื่อนพูดจาคุยด้วย อาจจะเพราะว่าคุณรังรองนั้นก้าวตามติดแจข้างกายเขาตลอดเวลาก็เป็นได้ เธอเป็นคนดี ไม่อาจจะตำหนิได้เลยว่า เธอเป็นภรรยาผู้บกพร่อง เธอมีคุณสมบัติพร้อม แต่การระแวดระวังของเธอมากเกินไปเสมอ ท่านผู้หญิงเข้าใจพอๆกับที่ท่านอดคิดไม่ได้ว่า ท่านเข้าข้างลูกชายมากเกินไปหรือเปล่า เพราะเขาอาจจะทำไม่ถูก เขาน่าจะซื่อตรงกับคุณรังรองคนเดียว แต่เพราะเขาเป็นลูกของท่าน คนเป็นพ่อแม่นั้นจะมีสายตาทัศนคติที่ค่อนข้างลำเอียงเข้าข้างลูกของตัวเองเสมอ ท่านเองก็เป็นเช่นนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันเลยเพราะผมคุยกับคนข้างตัวจนไม่รู้จะคุยอะไรอีกแล้ว อย่าให้แม่รองรองอยากไปหาคนใหม่คุยบ้างก็แล้วกันถ้าเป็นอย่างนั้นโลกนี้คงจะเกิดสิ่งวิปริตได้อีกมหาศาล แล้วเขาก็หัวเราะคุณแม่อยากจะคุยอะไรกับผมครับเมื่อคืนนายเรโทรหาแม่เรเหรือครับเขาไม่ได้ติดต่อหาผมเลยในระยะหลังๆรังรองก็ออกปากเหมือนกันว่าหากไม่โทรไปก็ไม่เคยจะโทรมา เขาบอกแม่เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่ง คงสำคัญมากคุณแม่ถึงนอนไม่หลับจะว่ามากก็มากจะว่าไม่มากก็ได้อีกนั่นแหละเธอรำพึง นั่งลงที่เก้าอี้ใกล้ซุ้มไม้เลื้อยที่ออกดอกหอมสีขาวสะอ้านอากาศเย็นจัดจนตัวเธอตวัดผ้าคลุมบ่าที่ถักด้วยมือเข้าด้วยกันเขาว่าเขามีเมียแล้วนะ นายศิวาผงะออกไปเล็กน้อย เด็กคนนั้นชื่อทวิปยาสะใภ้ของพ่อศิวานั่นแหละ และก็เป็นหลานสะใภ้ของแม่ เดี๋ยวครับเดี๋ยว รับไม่ไหวหรือ ไม่ใช่ครับเรบอกว่าเมียหรือว่า นายศิวาก็ยังเป็นพ่อที่มองเห็นลูกเป็นเด็กเล็กๆที่ไม่ได้เจนจัดสิ่งใดๆเลยทั้งสิ้น เขารู้สึกว่าเรวันยังยาวเกินกว่าจะมีเมีย แต่เรวันก็พูดมาแล้วว่าเป็นเมียเขาพยายามจะหาคำอื่นมาใช้แทนคำว่าเมียที่ว่านั้น อาจจะเป็นพวกคู่นอนชั่วคราวหนุ่มสาวเยาว์วัยอเมริกันชนทั้งหลาย มีคู่เดทแล้วก็พากันไปหลับนอนด้วยกัน เรวันอาจจะมีความประพฤติดังว่านั้นบ้างก็ได้ แต่เขายืนยันมานะพ่อศิวาเขาว่าเป็นเมียอยากให้แม่รับรู้เอาไว้คนหนึ่งก่อนเรยังเรียนไม่จบ ก็จะจบปีนี้ท่านแย้งแล้วที่ว่าเป็นเมียเขาล่ะครับคุณแม่อายุเท่าไหร่เรียนชั้นไหนแล้วลูกเต้าเหล่าใคร โหพ่อศิวาซักละเอียดยิบเชียวเธอหัวเราะขันขัน แม่ก็รู้ไม่มากเท่าใดหรอกแต่ที่นอนไม่หลับเพราะเกรงว่าแม่รองรองจะรับไม่ได้ จะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาเชียวนะอีกอย่างหนึ่งหากว่าเรวันจะกลับมาเจริญรอยตามทั้งพ่อทั้งปู่แล้วก็การมีเมียของเขา <sighs> เธอทอดถอนใจแม้รอยยิ้มจางๆจะยังปรากฏอยู่บนหน้าของเธอก็ตามทีแต่แววตาของเธอซิมากไปด้วยความหนักใจอย่างยิ่งยวด แม่ไม่อยากจะพูดเลยนะว่าจะต้องพิจารณากันถึงรากเหง้าที่มาเผื่อว่าวันข้างหน้าท่านเงียบไปและเขาก็เช่นกันนั้น เพราะหลังจากนั้นสักพักท่านก็ได้ขยับขยายบอกต่อว่าเด็กทวิปยาเป็นลูกบุญธรรมที่ถูกขอมาเลี้ยงมาจากตลาดสดพ่อเป็นเจ๊กขายของชำแม่เป็นลูกจ้างร้านขายไก่ นั่นทำให้เขาอึ้งตะลึงลาน และไร้สิ้นเรี่ยวแรงที่จะไปวิ่งอย่างขมีขมัน จนนายปานมายืนให้เห็นเหมือนจะบอกเตือนว่าถึงเวลาแล้ว แต่เขาก็ทำท่าเหมือนจะเจ็บป่วยไปฉับพลัน นายปานขยับเข้ามาอีกนิด ไม่สบายหรือครับ ปวดหัวนะ รับยาไหมครับ เช้าป่านนี้ล่อยาแก้ปวดหัวเข้าไป เดี๋ยวเธอทั้งวันไม่เป็นอันทำอะไรอีกแล้ว วันนี้แม่จะไปวัด เด็กนั่นมีศักดิ์เป็นหลานท่านทศพร จะไปกับแม่ไหมล่ะ นายศิวาจำได้เหมือนกันว่า ท่านผู้หญิงเป็นหนึ่งในโยมอุปถากให้กับพระภิกษุหนุ่มที่สละทางโลกเสียตั้งแต่ยังหนุ่ม และยังรุ่งโรจน์ด้วยหน้าที่การงาน ท่านออกบวชพร้อมกับครองสมณะอย่างงดงาม ไม่มีด่างพร้อย และถือปฏิบัติสมกับเป็นลูกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสมอมาด้วยจริตกิริยาอันงดงามพร้อมทุกประการ นายศิวาได้แต่รำพึงออกมาว่า หลานท่านทศพรหรือครับคุณแม่ก็ไม่เลวเกล ว่าแต่รังรอง รู้หรือเปล่าตรงนี้ คิดว่าไม่รู้นะ ท่านบอก และคิดว่าจะให้รู้ก็ไม่ได้อีกด้วยเหมือนกัน แต่ต่อไปละครับจะทำอย่างไรดีคุณแม่ เขาเองเริ่มหนักใจ ท่านเองก็เช่นกัน พลอยทำให้นายปานเลิกลักไปด้วย เพราะคิดไม่ถึงนั่นเองว่าเรวันจะด่วนใจไวขนาดนี้ เจ้าเปียกรู้ไหมเนี่ย นายปานรำพึง คงจะโดนคุณผู้หญิงเล่นซะเจ็บ เพราะส่งไปสอดส่องเป็นหูเป็นตา แต่มันไม่เคยทำอะไรเลย วันก่อนเธอยังเพิ่งมาบ่นให้ฟังว่า เห็นทีจะส่งไปเสียเปล่า ไปจะเริ่มปีเข้าแล้ว มันไม่เคยรายงานกลับมาเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง ดีไม่ดีจะเรียกมันกลับมาซะ เจ้าเปียกมันยังไม่ได้อะไรเป็นความรู้ติดตัว จะเรียกมันกลับมาทำไมกัน หรือจะให้มันมาเป็นควาย ท่านถามประชด และนายปานก็สนองตอบทันควัน ถ้าไม่ได้ทำงานให้คุ้มค่าเงิน ก็ให้มันกลับมาเป็นควายไว้ละดีครับท่านผู้หญิง หน่อยแน่มันปิดปากเงียบเลยเชียว หรือตัวมันเองป่านนี้จะคึกคะนองสนุกเกินเหตุ พ่อเรบอกว่าเปียกไปทำงานนะ ทั้งล้างจาน งานที่หนังสือพิมพ์ เรียกว่าทำทุกท่า แล้วก็ไปเรียนในชั้นเรียนของพวกต่างด้าวที่ไม่เก่งเรื่องภาษา คิดว่าปีหน้าไปแล้วอาจจะได้เข้าเรียนวิชาชีพเป็นชิ้นเป็นอัน ท่านผู้หญิงตอบเนิบๆ ฉันเองคิดว่าอาจจะไปอีกสักหน แต่จะไม่เอารังรองไปด้วย ปานเองก็อย่าพูดเปิดปากไปนะ เข้าหูวันไหนก็วันนั้นจะร้อนรุ่มกันไปหมด ท่านทศพรได้พบว่าท่านผู้หญิงสวภาคและบุตรชาย มารอพบที่กุฏิท่านบอกด้วยเสียงเนิบกังวานว่า ไปบ้านมาโยมแม่ไม่ค่อยสบายเล็กน้อย โรคอะไรคะท่าน โรคชราน่ะ ปีนี้โยมแม่ป่วยออดแอดไปมาก แล้วยังดื้อจัดไม่ค่อยจะเชื่อวิทยาการสมัยใหม่ เป็นโรคก็มักจะไปบอกเล่าอาการให้ร้านยา แล้วสั่งยามากินเองเสียทุกทีไป ยิ่งกระดูกด้วยแล้วมันยิ่งแย่ไม่ใช่หรือ นี่ไปเรียกหมอนวดเจ้าประจำมาขยำกันหนัก ลงแรงขย่มกันเข้าไปสิดีๆทั้งนั้น ท่านส่ายหน้าน้อยๆทำนองว่าไม่เห็นด้วย ฉันก็ไม่อยากจะไปพูดหรอกนะ มันจะกลายเป็นว่าพระไปดุโยม ไปจัดการอย่างโน้นอย่างนี้ ท่านพูดน่ะดีแล้วค่ะ คนสูงอายุดื้อทุกคน เมื่อท่านมองมายิ้มยิ้ม ท่านผู้หญิงจึงยิ้มแย้มตอบอย่างอ่อนโยน ดิฉันก็เคยเป็นเหมือนกัน ไม้มันแก่ มันดัดกันไม่ได้อีกแล้ว ท่านนั่งลงบนอาสนะ ลูกศิษย์นำเอาถาดชาเข้ามาวางเทียบแล้วถอยออกไป มานานหรือยัง ก็ไม่นานค่ะ โยมก็มาด้วยไม่ค่อยจะได้พบ งานที่กระทรวงก็เพิ่มมากขึ้นครับ นั่นสินะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศช่วงนี้มันมากกว่าเมื่อก่อน ท่านผู้หญิงสวภาครอจนท่านจิบน้ำชา และพักผ่อนอิริยาบถอยู่สักครู่ แล้วจึงเอื้อนเอ่ยในเรื่องที่เพิ่งทราบมา ท่านฉลาดที่จะบอกกล่าวอย่างไม่โล่งโจ่งแจ้งเปิดเผยนัก แต่ก็รับรู้ได้ว่าท่านพูดอยู่ในเรื่องใด ท่านนิ่มนวลพอจะถามถึงพ่อแม่ของทวิปิยาเป็นอย่างไร ท่านทศพรถอนใจยาวได้แต่รำพึงว่า เผลอแป๊บหนึ่ง เด็กที่เราเคยเห็นไม่เป็นเด็กกันอีกแล้ว นี่มันโลกีวิสัยแท้ๆเชียว ห้ามไม่ได้ ฉุดรั้งกันไม่อยู่ เอาเป็นว่าหลานของคุณกับหลานฉัน ท่านหัวเราะเสียอีก เด็กคนนั้นฉันมองออกแต่แรกแล้วว่า จะต้องไปได้ไกลทีเดียว ว่าแต่คุณขัดขวางเด็กๆหรือเปล่า ท่านก็ทราบว่าไม่ แล้วคุณล่ะ ท่านทอดตามองนายศิวา แล้วคำถามของท่านก็ได้คำตอบที่ท่านให้กับตัวเอง เมื่อมองพิษดวงหน้านั้นแล้ว คงไม่สินะ ภรรยาของผมนะสิครับ แม้จะเห็นกันไม่บ่อยครั้ง แต่คราใดที่คุณรังรอง ติดตามท่านผู้หญิงสาวภาคมาด้วย แน่แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เป็นการเรียบง่าย แต่จะติดว่าเป็นเรื่องของพิธีรีตองเสียร่ำไป มาดของเธอเจ้ายศเจ้าอย่างถือตัว และท่านแน่ใจได้เลยว่าโดยฐานะอย่างทวิปิยาแล้วนั้น ย่อมจะไม่ได้รับการรับรองแน่นอน เมื่อนายศิวาออกปาก ท่านจึงเดาได้อย่างปรุโปร่งอย่างยิ่ง ก็สุดแท้แต่แล้วกันนะ ไปถือโกรธโยมผู้หญิงก็ไม่ได้ เพราะเธอเป็นแม่ย่อมจะคาดหวังในตัวลูกชายเป็นธรรมดา แม่หนูทวิปิยาจะเสียหายได้ ที่จริงเอามากราบเรียนท่านนี่ก็ไม่เหมาะสมนัก แต่เห็นว่ารู้จักคุ้นเคยกัน ท่านก็เปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ฝ่ายหญิง ที่ทางดิฉันจะเรียนให้ทราบว่าไม่มีอะไรขัดข้อง จะจัดให้งดงามไปตามพิธีการ พูดกับฉันก็เท่านั้นแหละ นั่นสิคะ ดิฉันจะไปพบแม่ของหนูทวิปิยา แน่ใจนะ ค่ะ ตอนนี้โยมพี่ก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงนัก คนพิการน่ะ จะให้แข็งแรงกระฉับกระเฉงมันก็ไม่ได้ มันผิดวิสัยไป ดิฉันคิดว่าจะไปพบเพื่อพูดจากันเอาไว้บ้าง ดีกว่าจะปล่อยเอาไว้ โดยไม่รู้เรื่องราวอะไรกันแบบนี้เลย มันจะไม่งามหากผู้ใหญ่ทางโน้นทราบเรื่องภายหลัง ท่านผู้หญิงเป็นคนรอบคอบตรงนี้นี่เอง และเป็นสิ่งที่ท่านประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิดความงดงาม ไม่ผิดพลาดเสมอมาในการดำเนินชีวิตนั่นเอง